เหม็นไหม
ไม่เหม็น
เหม็นมากเลยอ่ะ
ไม่เหม็น
โหตดหรืออึแล้วเนี่ย
อันนี้หาชี่โมง
อืม
ค่ะ หาชี่โมงเช้าแล้ว
ยังไม่เช้าเลยค่ะมันดึกแล้วทำไมยังไม่นอนคะ
เนี่ยสีดำมาก
เฮ้ย แล้วพรุ่งนี้ happy birthday ใคร
เจ๊คอบดาวโคนี
อ้าว
่
ปันจะเอาโพนี่เนี่ยพรุ่งนี้ปันต้องมีของขวัญให้พี่พอนะ
เอา
มีไหม ไม่ได้ว่าเอาเธอมีอะไรให้พี่
ไม่มี
ไม่มีเลย เอา
เอาหายเอาทิ้งแล้ว
เอา ทิ้งได้ไงอ่ะ
เอาขู่ขู่พันเอาเอาเอาผูพันไปแล้ว
เหรอ
เอาขู่พันไปแล้ว
จริงเหรอ
บ้านเราไม่มีเอาภัยด้วย
อืมแล้วร้องเพลงไงร้องเพลง Happy Birthday ร้องไง
ป้าเออ
ร้องไงลูก
เออเออ
Happy Birthday ไง
แต่ฮูฟู
หุย น่ากลัวจัง <laughs> อ่ะ บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
โอ้
โอ้โอ้ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย